สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Princess Tale ครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นอยู่บน store ฟิลิปปินส์นะตอนนี้นะครับ ก็เล่นได้เฉพาะ Android นะ ตัวเกมเนี่ยจะมาในแนว Idle RPG นะครับ ให้เราเนี่ยจัดทีมสาวๆไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีระบบอะไรแบบว่าอ่าแบบยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมโอเค เรามาดูบรรยากาศกันเลยครับณตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นในหน้าจอครับว่าตัวละครของเรากำลังทำการเก็บเลเวลอยู่นะครับก็คือมันก็เก็บไปเรื่อยครับหาของไปเรื่อยแบบนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ Battle Start ให้เราทำการเอ่อเอาตัวละครที่เรามีเนี่ยไปต่อสู้กับ monster ผ่านด่านไปเรื่อยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมี สอง แบบก็คือแบบ Idle นะฮะเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือให้เราจัดทีมลงไปต่อสู้กันเองนะครับประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเยอะกว่านี้นะครับเราก็เอามาสลับสับเปลี่ยนลงแบบนี้ได้ครับกดเข้าได้เลยอ่ากดเข้ากดออกได้เลยประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคทีนี้เรามากดไปลองต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับสามารถตั้งทีมได้นะเนี่ยกดแบบตั้งอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมคือก็ว่ากันไปนะครับโอเคมา Battle Start เลยครับผมอืมตัวละครเริ่มแบบเอ่อสู้ยากแล้วนะครับในส่วนของ monster นะครับผมเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะเราต้องไปทำการอัปเกรดเอ่อตัวฮีโร่ของเราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับทุกอย่างมันจะ auto หมดเลยนะครับเนี่ยมันจะมี auto ตรงนี้นะครับแล้วก็มีระบบเร่งความเร็วตรงนี้ด้วยนะครับผมอืมอ่า auto ก็คือการ auto ใช้ skill นั่นแหละนะครับอืมเนี่ยฮะต่อสู้เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของรูปแบบตัว gameplay นะฮะสู้เสร็จก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาได้เงินนะครับแล้วก็ได้ไอ้เจ้าคริสตัลอันนี้นะครับเอาไว้ไปแบบว่าเพิ่มในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี Hero ได้นะครับอืมอ่าเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปสู้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดฮีโร่กันนะครับนี่ฮะกดเข้ามาตรงเมนูฮีโร่ตรงนี้ครับชึบนี่ก็มันจะมีขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนี้แสดงว่าฮีโร่ของเราตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราทำได้แล้วนะครับนี่ฮะอ่าใส่ของนะครับก็ auto ได้เลยครับกดปุ๊บอ่าเห็นไหมฮะมันก็จะมีของมาใส่ให้นะครับผมแล้วก็ level up นะครับเราสามารถกด up ได้เลยเนี่ยกด up ครับปุ๊บนะครับก็ต้องใช้ไอ้เจ้านี่ครับอ่าแล้วก็คริสตัลแล้วก็เงินด้วยนะฮะผมว่าผมอัพตัวนี้ดีกว่าว่ะตัวที่มันเป็นเอ่อระดับ A นะครับมีตัวหนึ่งนะครับระดับ A ที่ได้มาเนี่ยตัวนี้เลยนะฮะอ่ะกด level up ปุ๊บนะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมฮะมันจะอัพเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็อัพไปเรื่อยนี่อัพความสามารถไปอ่าประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับแล้วก็นะตอนนี้ skill มันจะแบบมีแบบปลดล็อกขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยเพิ่มเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยเราเพิ่งได้มาเนี่ยเรากดเข้ามาตรง story ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแบบกดเปิดเข้าไปแล้วก็กดรับเพชรจากด้านบนตรงนี้ได้ด้วยนะฮะมันจะมีเพชรมาแจกอยู่นะครับสำหรับฮีโร่ที่เราได้มาใหม่นะครับประมาณนี้เนาะเออ นี่ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของแคมป์นะครับที่เราสามารถที่จะมาเปิดกาชาจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการแบบจัดการกับฮีโร่ก็คือเป็นการแบบเอ่อเพิ่มความสามารถโปรโมทฮีโร่เข้าไปนะครับจะต้องมีการ์ดที่ซ้ำกันด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็นร้านค้านะครับผมก็มีร้านค้าขายของขายโน่นนี่นั่นนะครับถ้าเกิดว่าเรามีของไหนอันไหนที่เราอยากได้เราก็มากดซื้อเอานะครับประมาณนี้นะต่อมาอันนี้ครับอ่ากดเข้ามาก็เป็นการรีเซ็ตฮีโร่ครับก็คือของที่เราใส่อยู่แล้วก็อะไรทุกๆอย่างที่เราทำการอัพเข้าไปใส่ฮีโร่ตัวนั้นๆเนี่ยเราสามารถรีเซ็ตแล้วก็เอากลับมาคืนได้นะครับมันก็ดีนะก็คือของที่เราฮีโร่ตัวไหนที่เราไม่ต้องการใช้แล้วนะครับแล้วก็เอามารีเซ็ตเอาของอื่นๆที่เราเคยอัพไปแล้วเนี่ยกลับมาประมาณนี้นะครับผมถือว่าโอเคอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของการเปิดกาชากันนะครับหาฮีโร่อ่าว่าเราจะได้ตัวไหนยังไงนะครับมันจะมีแบบระดับไหนบ้างมีหลายตู้นี่หว่าตู้แบบใช้หัวใจแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตรงนี้นะครับคือมันคืออะไรไม่รู้อะเป็นการ์ดอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ฮะมีทั้งหมดสามตู้นะครับอันนี้เปิดแบบการใช้เพชรตรงนี้ที่เราได้มานะครับเพชรก็มีแจกเยอะอยู่นะเล่นไปเรื่อยก็จะมีแจกนะครับมาลองเปิดแล้วละกันนะครับ สองพันเจ็ดร้อย จัดไปปึ๊บลุยโอเคมาครับโอ้โหมีสีทองอันเดียว <laughs> โอ้โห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 อ่ะมีนิวมาตัวหนึ่งนะครับโอเคอันนี้อ่ะจัดไปฮะได้มาหนึ่งตัวครับตัวที่แบบเจ๋งๆนะโอเคเรียบร้อยครับผมประมาณนี้ฮะอ่ะนี่มีได้ของอะไรมาด้วยนะครับโอเคจัดไปทีนี้ถ้าเกิดจะสุ่มอีกก็ต้องมีเพชรครับอีก สองพันเจ็ดร้อย ด้วยกันนะครับซึ่งเพชรผมไม่พอละนะครับก็ต้องไปทำการอย่างอื่นแบบว่าเปิดปลดลงปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะฮะไหนดูซิมีอะไรให้รับไหมตรงนี้นี่ไงได้เพชรมาใหม่แล้วโอ้แต่ยังไม่ครบแฮะเฮ้ยครบแล้วสองเอ่ออ๋อยังยังยังอีกสิบอ่ะอ่าได้แล้วครบแล้วครับนี่เห็นไหมมีของมาแจกเพียบเลยนะครับกดรับจากตรงนี้ฮะเนี่ยเออนะครับผมโอเคอันนี้ในกระเป๋าเราไหนดูซิว่าเราเปิดอะไรได้บ้างอ่ะเปิดลองดูครับปึ๊บเนี่ยได้ของมาเรียบร้อยนะครับผมมามาเปิดอีกสักรอบดีกว่าครับมาชึบนี่หาตัวใหม่จัดไปอุ้ยรอบนี้โอ้โหรอบนี้กากมากครับผมอืมโอ้โหได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะฮะโอ้ยากยากเหมือนกันนะเนี่ยสุดอะเพชรหมดแล้วอะเรียบร้อยครับ <laughs> ก็ลองมาเปิดดูแล้วกันนะครับใครที่ได้ตัวดีๆอะไรยังไงก็มาเล่าให้ฟังด้วยแล้วกันนะฮะเออก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการเปิดตรงนี้นะครับนี่นี่กดรับไปมีกล่องตรงนี้ให้เปิดด้วยนะครับอ่ะเรียบร้อยนะอันนี้ให้เรามามาดูในส่วนของนี่ฮะตัวซ้ำเห็นไหมนี่นี่ตัวซ้ำอย่างนี้ครับที่ผมได้มากดเข้าไปนะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บนี่ครับแล้วก็ทำการโปรโมทอ่าโปรโมทได้ครับจาก B ก็จะเป็น B บวกนะครับแล้วก็จะเป็น A เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันสามารถโปรโมทแบบนี้ได้นะฮะนี่เรียบร้อยนอกนั้นไม่ซ้ำเลยนะครับผม แล้วก็มีตัวระดับดีกว่าเดิมมาอีกหนึ่งตัวละนะครับอ่าแล้วก็มาทำการอัปเกรดหน่อยนี่ไปไหนละนี่อยู่ตรงนี้โอเคนี่ครับ นี่เนี่ยอัพเลเวลไปเอาสักแบบเลเวลยี่สิบเนาะ อืม นี่ครับอัพไปเลยโอเค ปึ๊บ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ยมีเตือน Birdie Crush อ๋อ Birdie Crush ก็เป็นเกมเอ่อไอ้นี่นะเกมตีกอล์ฟนะครับซึ่งผมเล่นอยู่เรื่อยๆ มาอัพอีกเอาสักยี่สิบห้าแล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับอ่า skill เห็นไหมฮะมันจะปลดล็อกนะครับแล้วก็ story ตรงนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าอ่าถ้าเกิดเราได้ตัวละครตัวใหม่มาเรามากดรับเพชรจากตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคนี่มีหนังสือตรงนี้ด้วยฮะนี่ครับมากดดูจากตรงนี้ได้ด้วยนะฮะไอตัวที่เราได้มาใหม่อ่ะนะครับผมนี่ อ่านี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็กดเปิดได้เหมือนกันนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้อ่าตรงนี้ตรง Idle นะครับมาเริ่มมีตัวละครมาเพิ่มมากขึ้นก็นี่ฮะกดเข้ามาตรงนี้ครับปึ๊บ นี่ทำการแบบกดรับของได้นะครับผม นี่อันนี้ผมใช้เพชรในการรับนะครับอ่าเรียบร้อยประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเยอะก็มากดรับแบบที่ผมรับได้หรือว่าถ้าไม่มีก็ รอกดรับแบบธรรมดาธรรมดาที่มันมีเวลาตั้งไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ World Map นะครับมาตรวจสอบดูได้นะครับอืมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันอีกรอบนึงดีกว่านะครับสังเกตว่ามันจะมี arena ด้วยเห็นป่ะตรง arena ก็คือให้เราแบบว่าไปต่อสู้นั่นแหละนะครับผมเนี่ยเออแบบนี้ครับผมจะเป็นการแบบว่ากด move แบบนี้ไปนะครับแล้วก็เดินเดินเดินไปตามช่องนะครับไปเจออะไรก็ได้มาเป็นของรางวัลหรือจะไปสู้อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยผมหมุนให้ดูปึ๊บ อ่า นี่ครับไปแล้วเห็นไหม ปึ้งอ่าแบบนี้ครับได้ของรางวัลจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีอื่นๆที่มันยังล็อกอยู่ก็น่าจะเป็น arena ที่สู้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะโอเคไปต่อสู้ดีกว่านะครับมาจัดไปครับตัวละครเราได้มาใหม่เราจะเอาตัวไหนมาแทนดีล่ะ เอามาแทนตัวไหนดีวะอ่ะตัวนี้แล้วกันโอเคนะครับคือแต่ละตัวมันจะมีธาตุของมันบอกอยู่นะครับว่าตัวไหนธาตุอะไรไงบ้างนะครับผมอืมนะประมาณนี้ประมาณนี้จัดไปลุย ปึ๊บลงมาแล้วนี่ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร่งความเร็วการต่อสู้หน่อยนี่แน่ เริ่มสู้ยากขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย โอ้โห จัดไปครับ อืม ไปแล้วไปแล้วโอ้โหตายไปตัวละครผม เรียบร้อยเออตายไปหนึ่งนะ เย่ได้ของมาใหม่ อ่ารูปแบบตัวเกมก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเออมีอะไรเปิดอีกเนี่ยอ๋อ มีของใหม่มานี่ครับเก็บเงิน ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย โอเคนะครับ แล้วก็ฮีโร่มันมีอะไรอีกนี่ฮะ ใส่ของได้แล้ว นี่ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็หนังสืออันนี้นะครับ ก็ลองมาตรวจสอบดูแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เมนูอื่นๆด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบเนี่ยกดเข้ามาดูฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นการแบบขายของโฆษณาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะนะครับ แพ็กเกจนะครับ ไม่แพงนะเนี่ย แรกๆเริ่มต้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ ใครที่เป็นสายเติมก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ มันมีแพ็คเยอะอยู่นะครับ ผมก็เข้ามาตรวจสอบดูได้นะครับผม หรือจะเป็นสายฟรีก็อยู่ได้นะ เล่นได้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับผม